สวัสดีค่ะทุกทุกท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง ซี มี ดอท มี ค่ะวันนี้เป็นวันจันทร์ที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สีมงคลวันนี้นะคะจะเป็นสีน้ำเงินสีฟ้าสีครีมที่จะเสริมในเรื่องของหน้าที่การงานรวมถึงทำให้เราได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือจากคนรอบข้างแล้วสีเขียวสีดำสีม่วงเสริมในเรื่องเงินเสริมในเรื่องของโชคลาภรวมถึงการติดต่อต่อรองผลประโยชน์ต่างๆด้วยเช่นกันส่วนอัญมณีแล้วก็เครื่องประดับนำโชควันนี้นะคะขอให้เป็นนิลเป็นคริสตัลสีดำหรือเป็นเครื่องเงินที่ทุกท่านสามารถที่จะสวมใส่เพื่อเป็นแม่เหล็กเรียกเงินเรียกทองเข้ามาหาเราสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตอนนี้นะคะก็จะเป็นเอ่อองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชพระศรีวลีและก็พญาครุฑที่จะทำการสักการะขอพรเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลแล้วใครก็ตามนะคะที่เกิดในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะแล้วจะทำบุญวันเกิดนะคะเอ่อวันนี้นะคะขอให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์การรักษาพยาบาลนะคะหรือเด็กที่ถูกทอดทิ้งเด็กพิการซ้ำซ้อนนะคะอันนี้จะเสริมในเรื่องของหน้าที่การงานทำให้เราได้รับโอกาสดีๆทำให้หน้าที่การงานเรามีความเจริญก้าวหน้าแล้วในเรื่องของอาหารที่จะใส่บาตรก็ดีหรือถวายสังฆทานเลี้ยงพระก็ดีก็ขอให้เป็นเครื่องดื่มนะคะที่สำเร็จรูปเช่นนมกาแฟแล้วก็น้ำผลไม้เพราะว่าสิ่งนี้จะเป็นเคล็ดเล็กๆที่จะทำให้ชีวิตเรามีความราบรื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานก็ดีหรือเรื่องของการเงินก็ดีนะคะมาถึงช่วงของการวางตัวเลขเมื่อวานกันสักนิดค่ะว่าในรอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น เลขที่ออกคือ ห้าสองศูนย์ แล้วก็ เจ็ดสอง รอบนี้นะตัวเน้นเลขห้าค่ะเข้ามาในหลักร้อยบนนะคะอันนี้ก็เป็นของสายวิ่งกันไปส่วนในรอบ สิบแปดจุดสามศูนย์ น เลขที่ออกคือ แปดเจ็ดเก้า แล้วก็ สี่เก้า รอบนี้ตัวเน้นเลขเจ็ดค่ะเข้ามาในหลักสิบบนนะคะแล้วก็ในชุดวินมีทั้งเลขเจ็ดเลขเก้าที่ออกสองตัวบนนะนอกจากนี้ค่ะยังมีเลขสี่กับเลขเก้าที่ออกสองตัวล่างค่ะสำหรับในช่วงเวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ น เลขที่ออกคือ หนึ่งเก้าสาม แล้วก็ ห้าเจ็ด รอบนี้นะคะตัวเน้นเลขหนึ่งค่ะเข้ามาในหลักร้อยบนแล้วก็ตัวเน้นอีกตัวหนึ่งค่ะคือเลขเก้าเข้ามาในหลักสิบบนนะคะชุดวินนะของเรามีมาครบสามตัวบนเลยก็คือมีทั้งเลขหนึ่งเลขเก้าเลขสามนะคะอันนี้ออกทั้งสามตัวบนแล้วก็สองตัวบนมาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันจันทร์ที่ สิบสี่ มิถุนายนนะคะในช่วงเวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น ค่ะตัวเลขที่วางไว้ให้จะมีเลขสองเลขเก้าเลขแปดเลขหกเลขเจ็ดแล้วก็เลขห้าเน้นไว้ที่เลขสองกับเลขเก้าแล้วก็ชุดจับคู่นะคะ สองศูนย์สอง หนึ่งสองสาม สองสี่ ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าแล้วก็สี่เก้าค่ะสำหรับในช่วงเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ น ในชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขสองเลขศูนย์เลขห้าเลขสามเลขสี่เลขหนึ่งเน้นนะเน้นไว้ที่เลขสองกับเลขศูนย์แล้วสำหรับชุดจับคู่ค่ะสองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์แล้วก็เก้าศูนย์ ส่วนในช่วงเวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ น ค่ะ ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะมีเลขสี่เลขห้าเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสามเลขเก้าเน้นไว้ที่เลขสี่กับเลขห้านะชุดจับคู่ค่ะ สี่ สอง สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สอง ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แล้วก็แปด ห้าอันนี้นะคะจะเป็นทั้งสามช่วงเวลาของวันนี้คือวันจันทร์ที่ สิบสี่ มิถุนายนนะคะก็อาจารย์รักษ์ก็อยากจะขอฝากอีกรายการหนึ่งนะคะก็คือรายการรักเลขเด็ดนะคะซึ่งจะมีการพยากรณ์ดวงชะตาของคนแต่ละวันตั้งแต่วันที่ สิบหก มิถุนายนไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนเลยนะคะอันนี้เป็นการพยากรณ์ล่วงหน้าแต่ตอนท้ายรายการค่ะ ของรายการรักเลขเด็ดจะมีตัวเลขนะคะในทักษะที่ทุกคนสามารถจับคู่วินกันได้ในวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้ค่ะก็ยังไงก็ขอฝากกดไปดูนะกดแชร์กดติดตามให้ด้วยท้ายรายการค่ะขอให้ทุกๆท่านเฮงๆปังๆขอให้ทุกคนรับทรัพย์รับโชคและข้อสำคัญขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงพรุ่งนี้เรามาพบกันใหม่กับรายการเลขเด็ดประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง ซี วี ดอท มี นะคะวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ